ทำบุญแล้วมันเกิดความเบาใจเกิดความบันเทิงใจ คนที่มองไม่เห็นก็โอ้ยคนนี้โง่ มีเงินมีทองไปสร้างวัดสร้างวาให้พระให้เณร แทนที่จะมาเที่ยวมากินมาดื่มเหมือนพวกเราว่างั้น คนคนผู้เป็นบัณฑิตเนี่ยเขาสละทรัพย์อันไม่สามารถที่จะนำติดตนไปได้ ให้เป็นทรัพย์ที่จะนำติดตนไปได้โดยที่ภัยต่างๆทำร้ายไม่ได้เช่นน้ำไม่ท่วมโจรไม่ปล้นไฟไม่ไหม้ บุคคลผู้มีอำนาจไม่สามารถที่จะมาแข่งยิงเอามาแย่งบุญเอาไปได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าเหตุ เหตุของคนไม่ประมาท คนไม่ประมาทนี่คือคนได้ทำคุณงามความดี ชีวิตของเขาก็อยู่ได้ด้วยความดี นะเป็นคนไม่ประมาท แล้วก็จะเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์ทั้งในโลกนี้เขาก็เห็นประโยชน์ อยู่ในโลกนี้ก็แบบมีความสุขเพราะเขาเห็นประโยชน์ว่าเขาได้ทำความดีมากแล้ว ใจบันเทิงตายจากโลกนี้ไป ก็ไปบันเทิงบนสวรรค์ก็ยิ่งหนีทุกข์ไม่ได้นะ บัณฑิตเมื่อเห็นภัยในความแก่เห็นภัยในความเจ็บเห็นภัยในความตาย เขาจึงไม่ประมาท รีบเร่งทำความดี ในโลกมนุษย์ไม่ใช่ว่าที่เราจะมาเสวย แต่ในโลกมนุษย์เนี่ยเป็นโลกที่เราจะต้องบำเพ็ญบุญกันสร้างบารมีกัน คนสร้างบุญสร้างบารมีสร้างที่พึ่งชื่อว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทที่พุทธดำรัสที่ตรัสว่าอัปปมาเทนะสัมปาเททะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ไม่ประมาทเป็นทางสร้างประโยชน์ ปวงปราดโปรดดำรงชื่อตรงเข็ง ท่านทั้งหลายชายหญิงอย่ากลิ่งเกรง เดินตามเพลงไม่ประมาทมิขาดวัน ประโยชน์ของของตนหรือคนอื่น จิตเริงรื่นทำได้ให้พร้อมสรร ส่วนความผิดปลิดทิ้งทุกสิ่งอัน อย่าพัวพันเกี่ยวข้องจะหมองใจ ถ้าเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเห็นภัยคือความประมาท ผู้นั้นชื่อว่านิพพานัสเสวะสันติเกท่านว่า นั่งใกล้ฝั่งแห่งพระนิพพาน คนที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม มองเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องที่เราจะต้องรีบเร่ง ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องล่าช้า ชี